นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ ข้าพเจ้า นางสาวสุพิศราสองนาค เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่ สาม ตำบลบางเพียง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ขอยกบุญถวาย แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ วัดป่าสุขใจแห่งนี้ เทวดาทั้งหลาย ขอให้ได้รับในบุญบารมีที่ลูกได้ทำ ทั้งในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันก็ดี ในอนาคตก็ดี เทวดาประจำตัวที่ดูแลปกปักรักษาลูก เจ้าของกายสังขารนี้ เจ้าของดวงชะตานี้ คุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษผู้มีพระคุณทั้งหลายในทุกภพทุกชาติ คุณครูบาอาจารย์ ในทุกๆภพทุกๆชาติ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ขอให้มีส่วนในบุญของข้าพเจ้า สัมภเวสี ผีไร้ญาติทั้งหลาย ผีเปรตทั้งหลาย ขอให้มีส่วนในบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้ ในทุกๆทิศทุกๆทาง สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ได้มีส่วนในบุญนี้ ใครที่ทุกข์ขอให้ได้พ้นจากทุกข์ ใครที่มีความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ให้อภัย อโหสิกรรมต่อกัน อย่าผูกพยาบาทจองเวรซึ่งกันและกันอีกเลย Amp จะทำแบบนี้ทุกๆที่ที่ Amp ได้ไปนะคะ เขาบอกว่าบุญนะคะ เป็นสิ่งที่ถ้าเรายิ่งแผ่เมตตา ที่เรายิ่งแผ่บุญแผ่กุศล ให้ชัดเท่าไหร่ มากเท่าไหร่ กระแสบุญนั้นจะยิ่งชัดไปถึงสิ่งหรือว่าผู้ที่เราต้องการจะให้ได้มากเท่านั้น บุญมันไม่มีวันหมด กระแสบุญจะยิ่งชัดขึ้น เข้มข้นขึ้น แล้วก็ติดตามจิตวิญญาณนะ ติดตามจิตวิญญาณ ถึงแม้กายสังขารนี้เราจะละไปในชาตินี้ แต่จะติดตามจิตวิญญาณของเรานี้ไปในทุกๆภพทุกๆชาติ แล้วก็บุญก็เป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ยิ่งให้ยิ่งได้เหมือนกัน ก็ใครที่สนใจก็ลองศึกษาลงลึกดูได้นะคะ เพราะว่าในธรรมะก็มีสอนในเรื่องนี้ ธรรมะที่เป็นธรรมะบริสุทธิ์อย่างแท้จริง มันไร้ศาสนานะคะ ศาสนาเพิ่งก่อตั้งมาในภายหลังเท่านั้นเองนะคะ ก็ลองศึกษาดูลองรับธรรมะเข้าไปในใจ ธรรมะคือการฝึกพัฒนาจิตใจ mindfulness meditation ต่างๆ คือเรื่องเดียวกัน ธรรมะคือวิทยาศาสตร์ คือการเรียนรู้กฎของธรรมชาติ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติตามความเป็นจริงอย่างที่เขาเป็นจริงๆ ไม่ใช่ในสิ่งที่เราปรุงแต่งไปเอง เราก็จะทำผิดธรรมชาติลดลง เราจะรู้ว่าอะไรไม่ควรทำอะไรควรทำ อะไรควรคิดอะไรไม่ควรคิด เราก็จะทำให้ตัวเองสร้างทุกข์ให้กับตัวเองลดลง